คุณดูรูปก่อน
เย็นยังไงกูลีน่าจังกูมาเนี่ยกูยังกินก๋วยเตี๋ยวแค่ห้านาทีแต่นี่รถจอดเป็นสิบมึงไม่ล็อกมึงล็อกกู
รู้แล้วรู้แล้วคุณพี่
มึงชื่ออะไร
คุณพี่ใจเย็นๆเนี่ยดูในคลิปสิเอ้ยไม่
ชื่ออะไร มึงชื่ออะไรกูถามว่ามึงชื่ออะไร
โอ้คุณพี่ถ้าคุณพี่ตะคอกผมอย่างเงี้ยผมไม่สะดวกใจพูด
ฉันจะฟ้องคุณละเว้นเนี่ยคุณล็อกเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ล็อกฉันถือว่าคุณละเว้นถอดแล้วล็อก
นี่ดู
ถ้าคุณไม่ล็อกฉันถือว่าคุณละเว้นนี่ไง
ไม่มี รู้แล้ว
ความผิดซึ่งหน้ามึงทำฉันถามคุณชื่ออะไรคุณไม่บอกถือว่าคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เออใจเย็นๆสิคุณพี่
รู้ไหมว่ากูลีน่าจังกูเป็นทนายความ
ผมจะไปรู้ได้ไงว่ารถใครเขามาจอดบ้าง
แล้วมึงไม่ทำนี่ไงมึงปล่อยเนี่ยเขากำลังจะขับหนีมึงไปจับ
ผมกดให้พี่ก่อนดิ
ไปจับเสร็จนี่ไงเขาจะขับหนีแล้วอะไม่งั้นกูจะฟ้องมึงข้อหาละเว้นเพราะกูเป็นทนายความกูไม่ปล่อยมึงไว้หรอก นี่ไง จับให้หมด พอกูเสียค่าปรับแล้วมึงจับให้หมด ถ้ามึงไม่จับกูฟ้องมึงข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นี่ไงมึงไปดูเนี่ยเขากำลังจะหนี้
โอ ยคุณอย่าผลักผมสิ
มึงต้องจับตรงนี้กันสิคุณจะแบบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ไง ดูสิเนี่ย นี่
คุณ
แล้วทำไมปล่อยเขาไปล่ะ ทำไมปล่อยเขาไป
ตอนที่ผมมาเนี่ยผมยังไม่เจอเขาเลย
แล้วนี่ไงความผิดซึ่งหน้าทำไมไม่จับ
ผมกำลังกดให้คุณพี่อยู่เนี่ย
อ่ะเปิดแล้วไปจับเสร็จเนี่ยมันหนีไปแล้วเนี่ย มันหนีไปแล้วปล่อยให้หนีไปถือว่ามึงละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะหกหกเก้าสี่ มึงปล่อยให้เขาหนีไปเนี่ยมึงไม่จับ ฮะ คลิปนี้เดี๋ยวไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คุณคุณเลือกปฏิบัติ
ไม่ได้เลือก
คุณเลือกปฏิบัติคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงนี่ไงฉันอุตส่าห์ชี้ให้คุณจับคุณปล่อยให้เขาหนีไปแล้วบอกว่าไม่จับ
ผมพูดกับพี่กี่ครั้งแล้วแล้วผมก็ถ่ายรูปไปแล้วด้วยว่าตอนที่ผมมาจับเนี่ยมันมีคันพี่อยู่ตรงนี้คันเดียว
แล้วทำไมไม่จับมัน แล้วเมื่อกี้มึงเห็นซึ่งหน้าทำไมมึงไม่จับ
ผมกดให้คุณพี่อยู่
แล้วมึงไปจับเสร็จเนี่ยขับไปตามไปจับมันสิ
ใจเย็นๆสิ
มึงจำหมายเลขทะเบียนรถมันได้ไหม
จำไม่ได้
มึงชื่ออะไรบอกมาเลยพรุ่งนี้กูจะไปร้องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็คุณพี่ก็ถ่ายเลขผมไปแล้วนี่
ชื่ออะไรล่ะมึงอ่ะ มึงแย่มากนี่ไงคันนี้มาจับ นี่ข้างหลังอีกคันมึงล็อกเลยไม่ล็อกกูฟ้องมึงข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ขนาดซึ่งหน้าอะไรกูบอกให้มึงจับมึงไม่จับ มึงไปเขาหนีไป มึงถือว่ามึงเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ไม่ได้ละเว้นผมมาปลดให้คุณพี่ก่อนคุณพี่จะได้รีบไป
กูไม่มีอารมณ์จะไปแล้วเพราะกูจะบู๊กับมึงมึงทำกูคนเดียวแต่คนอื่นมึงไม่ทำ
ตอนแรกมันเหลือคันพี่คันเดียวคุณพี่
แต่ตอนนี้นี่ไงมึงก็จับให้หมดสิ
รู้แล้ว เนี่ยกำลังจะจับ
ล็อก กูจะอยู่ตรงนี้ถ่ายจนกว่ามึงจะล็อกจนหมด กูไม่มีอารมณ์กลับบ้านแล้วกูกูเครียดแล้ว เนี่ยล็อกให้หมด จะได้ถือว่ามึงปฏิบัติหน้าที่ ห้ามจอดห้ามไม่หมดจับให้หมดอย่าจับกูคนเดียว กูลีน่าจังเว้ยกูเป็นทนายความกูไม่ยอมหรอกถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เขาก็โดนล็อกกันตั้งแต่เช้าแล้วถามพี่เขาดูก็ได้
เมื่อกี้สองคันเนี่ยปล่อยให้มันหนีไป
เออเนี่ยถามอ่ะพี่ก็คือ
ล็อกก็ต้องล็อกให้หมดมาจับกูคนเดียวไม่ได้
เขาก็ล็อกกันทั้งวันถูกไหม แล้วผมก็มีรูปถ่ายให้คุณดูว่าตอนที่ผมล็อกคุณพี่เนี่ย
ไม่รู้มึงอย่าเสือก ไอ้มอเตอร์ไซค์รับจ้างอย่าเสือก
คุณพี่พูดดีๆใจเย็นๆ
มึงอย่าเสือก อย่าเสือก ไม่เป็นไรแต่จับจับฉันนะฉันเสียค่าปรับเรียบร้อยแล้วฉันให้ลูกน้องไปเสียแล้วจับให้หมด
เนี่ย อันเนี้ยอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะ
จับให้หมด
เนี่ยหน้าหลังมันไม่มีคันอื่นมันมีแต่คันคุณพี่นะเออ
อืม ไม่ไม่เป็นไรมึงจับให้หมดมึงล็อกให้หมดกูจะถ่ายรูปมึงล็อก กูจะถ่ายรูปมึงล็อก ไม่เป็นไรกูเสียค่าปรับแล้ว เมื่อกี้กูเสียเรียบร้อยแล้วกูให้ล็อกให้หมด อืม อย่าเสือก อย่าเสือกค่ะอย่าเสือก
พูดดีๆกันก็ได้
มึงไม่เสือก ไม่เป็นไรกูเป็นทนายความ กูไม่ได้ด่าเขา
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
กูเป็นทนายความทำไม
มีไอ้นี่กับลีน่าจังเนี่ยโดนว่า
ล็อกเซ่ทำไมไม่ล็อก มึงล็อกกูคันเดียวมึงล็อกให้หมดเพราะกูเสียค่าปรับแล้วไม่เป็นไร
ลีน่า โดนว่าอยู่เนี่ยพี่มาช่วยล็อกหน่อยดิล็อกเพิ่มหน่อย
นี่ไงกี่คันล็อกให้หมดเมื่อกี้สองคันเนี่ยมึงปล่อยไปเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปร้องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแทนที่มึงจะโบกให้เขาหยุดมึงก็ไปเขาไป
ไม่ยอม ห้าเนี่ย มาช่วยหน่อย
แล้วมึงล็อกเสร็จมึงก็ไปยืนรอตรงนี้รอสิกูจะได้เสียค่าปรับให้มึงตรงนี้เลยจบ
อุ้ยผมรับเงินพี่ตรงนี้ผมก็หลุดออกจากราชการดิ
มึงก็ควรอยู่ตรงนี้มึงไม่ใช่ว่าล็อกเสร็จแล้วมึงก็หายหัวไปเลยทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง
ไม่เกี่ยวผมก็มีหน้าที่ต้องไปทำอย่างอื่นด้วย
อืม อ่ะล็อกเสร็จล็อกเสร็จ ล็อกเสร็จ จะไปไหน ล็อกยัง
พี่ผมต้องเอาไปใส่ใบเหลืองแล้วก็เอามาวาง
อ่ะโอเคกูไม่กลับบ้านกูจะถ่ายมึงคนเดียวนี่แหละเพราะกูไม่มีอารมณ์จะกลับบ้านแล้ว
ครับ
กูจะถ่ายมึงนี่แหละ
จริงๆอะถ้าผมเจอเจ้าของเนี่ยมันไม่ต้องล็อกก็ได้
ก็กูนั่งอยู่ตรงนี้กูมาไลฟ์สดแค่ชามเดียวแดกยังแค่ห้านาทีมึงจะดูคลิปที่กูไลฟ์สดไหม
โอเคผมไม่ได้ดู
นั่งแดกอยู่ตรงนี้แค่ห้านาทีมาไลฟ์สด
แต่ว่า ไอตอนที่ผมมาเนี่ยก็คือจริงๆอะถ้าผมผมรู้ว่าพี่อยู่ตรงเนี้ยผมก็ เออพี่มา
แล้วมึงล็อกก็ไม่เป็นไรกูยินดีเสียค่าปรับมึงยืนอยู่ตรงนี้มึงกลับหายหัวไปเลยมันทำไม่ถูกต้อง
เดี๋ยวล็อกเสร็จเขาก็ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เขาก็
อ่าไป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 ล็อกไปล็อกกูจะกูจะถ่ายตอนมึงล็อก
ไปดูที่ถนนอื่น
ไม่งั้นกูไม่กลับ
ดูแล้ว
ไหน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 กูก็เครียดขนาดนี้แล้วกูจะถ่ายมึงนี่แหละ เรียกเรตติ้งไง มึงดูเนี่ยวินาทีละห้าพันแล้วเนี่ย คนเขาดูมึงวินาทีละห้าพันแล้ว มึงดังแน่วินาทีละห้าพันเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวคนดูมึงเป็นล้านคลิปนี้ เอา
ถ้าผมรู้ว่าคุณพี่อยู่ตรงไหนผมก็ไปตามคุณพี่มานี่อยู่แล้ว
ล็อกต่อกูหน้าด้าน กูไม่อายค่ะกูหน้าด้าน ก็รู้อยู่แล้วนี่ลีน่าจังหน้าด้าน นายกกูยังไปด่าเลย อย่ายุ่ง รู้ไหมกูอะไอ้ประยุทธ์ปฏิวัติกูยังไปด่ามันเลยคนทั้งประเทศกลัวแต่กูไปด่ามันถึงถึงวิภาวดีนะ รู้หรือเปล่า ประยุทธ์ประวิตรกูด่าทุกวัน นู่นเอง ลองให้หมด นี่มึงดังแน่เลยวินาทีละห้าพันกว่าแล้วเนี่ย มึงดังแน่ ล็อกให้หมดเลยกูไม่กลับบ้าน
รู้แล้ว
กูเครียดกูจะดูมึงล็อก เพราะกูเสียค่าปรับแล้ว
ใจเย็นๆ คือถ้าผมทำให้คุณพี่รู้สึกไม่ดีผมขอโทษละกันผมก็ทำไปตามหน้าที่
มึงไม่ล็อกคนอื่นเมื่อกี้สองคันกูบอกให้มึงจับมึงยังไม่กล้าไปโบกให้เขาหยุดเลย
ไม่ไม่ไม่คือถ้าใครอยู่ที่รถแถวเนี้ยเนี่ยคุณอ่านป้ายตรงนี้ก็ได้คือเขาจัดระเบียบคือถ้าเจอเนี่ยส่วนใหญ่นะ
ไม่เป็นไรกูเสียค่าปรับแล้วกูไม่ได้บอกว่ากูไม่เสียแต่กูอยากให้มึงทำให้เสมอภาคว่า
ไม่ไม่ไม่ รู้แล้วรู้แล้ว
คนไหนจอดมึงต้องล็อกให้หมดไม่ใช่ล็อกกูคันเดียว
ใช่แต่คือถ้าถ้าเจอ
กูแดกแค่ห้านาทีเองกูมาไลฟ์สด
จะให้เขาเคลื่อนย้ายออกไป
เมื่อกี้กูเห็นคนมาส่ง
นี่ไม่ได้บอกว่าจะไม่ทำตามที่พี่บอกเลย
เซเว่นเนี่ยมาส่งเซเว่นนะมาจอดตรงนี้ขนของเหมือนกันว่าสิทธิเท่าเทียมกันว่าเซเว่นจอดขนของได้กูก็จอดไลฟ์สดได้ มึงห้ามมึงต้องยืนอยู่ตรงนี้แล้วมึงห้ามทุกคัน กูเห็นเซเว่นมาจอดตรงนี้ตั้งสามคันแล้วขนของเข้าร้านเซเว่น เนี่ยเรตติ้งมึงดีเลยคนดูวินาทีละหกพันกว่าละ
ครับ
มึงดังแน่
ครับ
นี่ครับผมคันนี้ผมเพิ่งไปซื้อของมาแป๊บเดียวเซเว่น
เห็นนี่ไหมล่ะ
ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เอาไปชำระค่าปรับ
อะไรครับ
เดี๋ยวเอาไปชำระค่าปรับ
ได้ครับ
ลีน่าจังใช่ใช่ลีน่าจังอยู่นี่ กูไม่กลับบ้านเนี่ยกูจะให้มึงไล่จี้จับให้หมด กูเสียค่าปรับแล้วไม่เป็นไรกูยินดีเสีย คือโมโหนิดเดียวอะว่าล็อกเสร็จควรจะยืนรอตรงนี้ไม่ใช่แบบล็อกเสร็จหนีไปไหนก็ไม่รู้ ทำให้คนเขาลำบากเนี่ยอย่างน้องคนนี้โอเคเขาเสียค่าปรับเขาก็จบ มึงล็อกแล้วกูจะเอารถไปเสียค่าปรับยังไง
ไปชำระค่าปรับก่อน
ได้ ได้
เนี่ยสอนอ
อยู่ไหน
เนี่ยอยู่ข้างหลัง เนี่ยแยกเนี้ยเลี้ยวซ้ายเออ
คุณแม่มีอะไรอ่ะ
อะ
มีอะไร
ไลฟ์สดน้องเขาดังรูปหล่อ
อ๋อเหรอ
ทำให้มันดังไง คนดูมันเนี่ยเป็นล้านแล้วไง คนนี้ไง เพราะว่ามันหล่อไงก็เลยไลฟ์สดให้มัน